เชิญท่านสุรทินตามด้วยท่านชูวิทย์พิทักษ์พรพลบนะครับ
ท่านประธานที่เคารพ กับผมสุรทินพิจารณ์หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่บัญชีรายชื่อท่านประธานครับ เรื่องแรก ที่จะเสนอท่านประธานก็คือเรื่องขุด บ่อบาดาลนะครับเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำคลอง10คลอง11นะครับอำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีครับเพราะว่าปกติแถวนี้เขาจะปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นท่านประธานครับปัจจุบันมันแล้งครับเป็นคลองแต่มันแล้งคลอง10คลอง11แล้งมากนะครับ ชาวบ้านต้องออกเงินกันสูบน้ำทีนี้น้ำจะสูบก็ไม่มีท่านประธานครับจึงขอให้กรมบาดาลกรมทรัพยากรน้ำบาดาลไปสูบน้ำไปเจาะสำรวจเพื่อสูบน้ำตัวนี้นายอำเภอหนองเสือนายกอบต.บึงกา3แล้วก็อบต.สมพงษ์เป็นผู้ร้องครับ เรื่องที่สอง นะครับ ขอไปที่กรมชลประทานให้ก่อสร้างประตูระบายน้ำที่ลำน้ำห้วยถม หรือแต่เดิมเขาเรียกว่าหนองอีเตอะนะครับ หมู่1หมู่2หมู่8บ้านโซงตำบลทุ่งมนอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร ลำน้ำสายนี้เป็นลำน้ำที่ยาวท่านประธานครับ ผ่านอำเภอเมืองตำบลหนองคูตำบลตาดทองมาที่ตำบลทุ่งมนอำเภอคำเขื่อนแก้วแต่ว่าเวลาไหลลงที่แม่น้ำมูล มันไหลไวจึงขอให้ทางกรมชลประทานไปสำรวจทำประตูระบายน้ำนะครับคนร้องมาคือผู้ใหญ่เสกหมู่8แล้วก็คุณฤทธิเดชสายสีแก้วที่ปรึกษาอบต.ทุ่งมน เป็นผู้ร้องมาครับ เรื่องที่3ติดตาม บ่อบาดาลโซลาร์เซลล์ของ บ้านโนนตาเถนหมู่ที่10ตำบลหนองเม็กอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะท่านประธานเพราะว่า กรมทรัพยากรน้ำบาดาลไปสำรวจ 2-3 ครั้งแล้วแต่ปรากฏว่าไม่ได้ลงไปสักทีชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะครับอันนี้ฝากไปที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับขอบคุณครับ